ไปแล้วครับ ครับไปแล้วไปแล้ว ไม่เหลือครับ โดนครับกบยางแซปเวอร์ครับ เต็มปากครับ โอ้ยไซส์สวยครับ ไซส์สวยครับเต็มปากเลยครับ นี่ครับ กบยางแซปเวอร์ สีดำนะครับ นี่ครับ เต็มปากครับ หมายก็เป็น หมายน้ำท่วมนะครับ ดูสภาพหมายนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อนะครับ พอน้ำมานะครับ ปลาก็ออกมานะครับ อยู่ละแวกนี้นะครับนี่ครับ ไซส์งามๆครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ มันดีที่ว่าใบสปริน2ใบนะครับ เรียกปลาได้สุดยอดนะครับเหยื่อตัวนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางเซฟเวอร์นะครับ โอ้โห เต็มเต็มครับนี่ครับ เต็มปากครับ ครับสุดยอดครับฝากไว้ด้วยนะครับกบยางแซฟเวอร์นะครับ